สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านสวนชินโชติพาเพลินค่ะ พาชมต้นไม้ยามค่ำคืนค่ะ ไปซื้อหลอดไฟมาใหม่ค่ะ แจ่มมากเลยค่ะ นี่ก็เกือบ2 ทุ่มแล้วค่ะ กลางวันไม่มีเวลาเลยค่ะ ก็เลยต้องมาถ่ายตอนกลางคืนเนาะค่ะ ไม้มงคลยามค่ำคืนก็สวยงามเหมือนกันค่ะ เขาคงหลับแล้วค่ะ เราเคยชมแต่กลางวันเรามาชมกลางคืนบ้างเนาะ เพราะว่าป้าบัวไม่มีเวลาเลยค่ะ ค่ะ เศรษฐีเรือนทองค่ะ เสน่ห์จันแดงหรือเสน่ห์จันโกเมนก็ไม่รู้เนาะ ไม่รู้จักค่ะ ไม่รู้ว่า <laughs> ไปตอนไปซื้อเขาก็ว่าจันแดงค่ะค่ะ ใบมันวาวเลยค่ะ ทางนี้คือพญาเย่เย่ค่ะ ต้นไม้เทวบุตรของเราเนาะนะคะ เริ่มแตกหน่ออย่างสวยงามเลยค่ะ อันนี้คือนางคุ้มค่ะ นางคุ้มก็สวยงามมากๆเลยค่ะนะคะ ใบเขียวเป็นมันวาวสวยมาก ไผ่มังกรทองค่ะ ไผ่มังกรทองสวยงามมากๆ ขอบคุณน้องสมมากๆเลยนะคะ ที่บอกพี่ให้เปิด ไฟหน้ากล้องเวลาถ่ายวิดีโอ ทำให้เราเห็นสีแดงสวยงามมากๆค่ะนี่ค่ะ เศรษฐีแสงจันทร์เนาะตอนกลางคืนสวยงามมากๆเลยค่ะ ใบเป็นสีไข่นวลสวยมากเลย เพชรน้ำหนึ่งก็สวยมากๆ เราปลูกด้วยใจค่ะ ปลูกแล้วใส่ใจก็สวยงามอย่างนี้แหละค่ะ ปลูกไว้ชื่นชมค่ะ ต้นมีทรัพย์หรือรวยทรัพย์เนาะ ช้างเผือกใบบัวค่ะ สวยงามมากๆเลย ค่ะ เห็นไหมคะ เราปลูกบอนสีปลูกไม้มงคล เอาไว้ชมตอนเช้าตอนเย็นหรือตอนกลางคืนเราก็ชมได้ค่ะ ชมแล้วก็มีความสุขค่ะ มาด้านนี้ค่ะ นางครวนหรือต้นค้างคาวเขียวค่ะนะคะ สวยงามมากๆกำลังโตค่ะ อันนี้ก็คือภูด่างของเราค่ะ เป็นภูด่างยักษ์ธรรมดาก็สวยงามได้ค่ะ เราตัดมาปลูกใส่กระถางแบบนี้ก็สวยงามค่ะชมตอนกลางวันไปแล้วมาชมตอนกลางคืนบ้างค่ะเราปลูกต้นไม้ก็เป็นธรรมชาติบำบัดค่ะ ผ่อนคลายค่ะ คลายเหงาได้ค่ะ พญาจงอางค่ะ จงอางพื้นใบสีม่วงค่ะ มาชม บอนสีและก็ไม้มงคลยามค่ำคืนกันค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่แวะเข้ามารับชมนะคะ คลิปนี้ขอลาคุณผู้ชมทุกท่านไปเพียงแค่นี้ก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ